ฉันไหมเธอ มือโปรมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว สวัสดีครับผม Tao เศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับ Tao AF8 นะฮะ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับ เป็นอากาศที่อาจจะเธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาๆกับคนที่รักเธอดู หัวใจ พอเธอได้เข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว อยากให้เธอรู้ ว่าบนหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉัน You leave me ว่า ทุกๆวันจะแบบกระวนกระวายแบบมันช่วยทุกอย่างแต่ฉันไม่เจอจะทำอะไรก็เปลี่ยนก็ใจไม่เปลี่ยนเธอคนเดียว baby เป็นอากาศที่อาจจะเธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาๆกับคนที่รักจะดู หัวใจ พอเธอได้เข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหม แค่เธอเปิดใจแล้ว รักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะฮะขอบคุณมากนะสำหรับโซนข้างหน้านะฮะ เชียร์ใหญ่เลยนะครับก็ สวัสดีอีกรอบนึงนะครับผม Tao เศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับหรือว่า Tao AF8 นะฮะก็ ยินดีมากเลยนะครับที่ได้มางาน Starlight Award 2012 ในครั้งนี้นะครับก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะฮะได้รับรางวัลกันทุกรางวัลเลย <laughs> ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับจากบ้าน AF นะครับก็มีพี่สาวสุดสวยนะครับผมพี่ประชานะครับขอเสียงปรบมือให้พี่ประชาด้วยครับ